วันนี้เมนูนะครับเพื่อนๆต้มยำปลาทูสดนะเพื่อนๆเครื่องเคียงก็จะมี ข่า จะมีตะไคร้นะครับตะไคร้แล้วก็ ต้นหอมผักชีนะครับรากผักชีนี้ยังไม่ได้ตัดเดี๋ยวจะใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็เครื่องเคียงก็จะมีเนี่ยนะครับเพื่อนๆจะมีใบมะกรูด มีมะนาวแล้วก็มีมะเขือเทศเตรียมไว้นะครับ แล้วก็จะมีพริกเดี๋ยวกำลังจะตำพริกนะเพื่อนๆ นี้เมนู ปลาทู ต้มยำปลาทูนะครับปลาทูสดจากทะเลมหาชัย ทีนี้ได้ปลาทูสดมา มันถึงมันไม่สดมากนะครับแช่ตู้เย็นไว้ วันนี้ก็จะมาต้มยำปลาทูแซ่บๆสดน้ำร้อนๆนะเพื่อนๆเริ่มกันเลยเพื่อนๆหลังจากตั้งน้ำเดือดๆนะครับ ก็ใส่รากผักชีเข้าไปนะเพื่อนๆ เป็นสมุนไพรล้วนๆนะครับ ตามด้วย ใบมะกรูด มันจะได้หอมนะเพื่อนๆให้กลิ่นสมุนไพรไทยออก ข่าตะไคร้ใส่เข้าไป นะครับ ข่าตะไคร้ชุดมะนาวกับมะเขือใส่ที่หลังนะเพื่อนรอให้น้ำมันเดือด แล้วก็ชุดต้นหอมผักชีก็เอาไว้ทีหลังนะเพื่อนๆเอาไว้โรยทีหลังนะครับเพิ่มความหอมเพิ่มสมุนไพรไทยนะครับ อุ้ย เติมด้วยพริกโขก กับหัวหอมนะเพื่อนๆใส่เข้าไป สมุนไพรล้วนๆนะครับ ท่านใดที่ชอบเผ็ดก็ใส่ พริกเยอะๆนะครับ ล้างด้วยน้ำครกหน่อย ก้นครกที่เขาบอกว่าแซ่บ อย่าบอกใครเชียว นะครับ อันนี้คือเครื่องเคียงของต้มยำนะครับเพื่อนๆ ตามด้วยมะเขือเทศ เพิ่มความหวานนะครับ เนี่ยตัวนี้ถ้าเป็นของที่อื่นเขาไม่ใช้ผงชูรสนะบ้านเขาใช้มะเขือเทศนะครับ แทนอูมามิ รอให้น้ำเดือดนะเพื่อนๆ หลังจากน้ำเดือดได้ที่นวลเพื่อน ใส่ปลาทูสดเข้าไป ปลาทูสดเข้าไปนะเพื่อน รอให้น้ำเดือด อันนี้ก็ใส่ไตปลาเข้าไปนะเพื่อนๆปกติเขาจะทิ้งแต่ผมเอาขี้เอาอะไรออกแล้วนะเพื่อนๆก็ใส่ไตปลาเข้าไป นะครับ ต้มไตปลาเข้าไปด้วยกัน เป็นเมนูที่ แปลก แต่ว่าแซ่บนะเพื่อนๆปกติขี้ปลาทูนี่เขาจะเอาไปทำไตปลาทางภาคใต้เขาจะแค่เอา ไตปลานะครับ ไตปลาปลาทูขี้ปลาปลาทูนี่ไปทำไตปลานะครับ ที่ก็ทำแกงไตปลานะครับเพื่อนๆ นี่เราก็ใส่ รอน้ำให้มันเดือดแล้วก็มาปรุงกันนะเพื่อนๆรสชาติก็จะกลมๆนะเพื่อนๆเออปลาทูสด หอมๆหวานๆวันนี้ก็รอให้น้ำมันเดือดนะเพื่อนๆ หลังจาก ที่ปิดฝาไว้แล้วก็ปลาทูเริ่มออกกลิ่นหอมของปลาทูแล้วก็เริ่มสุกแล้วนะเพื่อนๆก็จะไปปรุง เพิ่มความหวานไปหน่อยนะเพื่อนๆ1ช้อนชาน้ำตาลนะครับเพื่อนๆ ตามด้วยลุงชู1ช้อนชานะครับใส่หลายก็แซ่บหลายเพื่อนๆน้ำมันหลายก็ต้องใส่หลายนะครับ โอมามินะครับ ตามด้วยความกลมกล่อมครับ รสดีนะครับบ่แซ่บให้มันหู้ไปเพื่อนๆเอ้ย น้ำหลายก็เนี่ยความเข้มข้นอยู่กับนี่แหละรสดีเนี่ยแหละ ใส่เข้าไป เติมด้วยน้ำปลานะครับ2ช้อนโต๊ะพอเพื่อนๆเพราะว่า ความเค็มความนัวมันอยู่ที่รสดีอยู่แล้วเพื่อน บางท่านเนี่ยโอ้ปรุงเข้าไปนี่เค็มนะ ตามด้วยนะครับชูโรงมะนาวนะครับ ต้มยำน้ำใสก็ต้อง ใส่มะนาว ต้มยำปลาทูเนี่ย ใส่น้ำมะนาวมันจะหอมนะเพื่อน ถ้าใส่น้ำมะขามเปียกก็อีกอย่างหนึ่งก็ออกรสชาติไปอีกอย่างหนึ่งนะครับนั่นก็สูตรใครสูตรมันนะครับ ชอบความเปรี้ยวความหวานขนาดไหนก็ใส่เอาเองครับแต่ผมกะไว้แล้วนะครับ ประมาณ ลูกกว่าๆนะฮะ มะนาวเนี่ยถ้าเปรี้ยวเราแก้ได้นะเพื่อนๆ แต่ถ้าความเค็มนี่แก้ยากนะมีแต่เติมน้ำอย่างเดียว แต่ว่า ต้มยำน้ำใสของปลาทูนี่ก็ต้องชูโรงด้วยน้ำมะนาวเนี่ย หอมๆแล้วก็ชูโรงความเปรี้ยวจี๊ดนิดนึง1/4ของน้ำแล้วน้ำมันเยอะนะเพื่อนๆ ต้องเติมความเปรี้ยวเดี๋ยวความหอม รสชาติมันจะไม่ได้นะต้มยำปลาทูเนี่ย ปลาทูสดแล้วต้องมะนาว ใส่ไปลูกครึ่ง ผมทำกับข้าวไม่เคยได้ชิมหรอกเพื่อนๆสูตรเราเป๊ะๆอยู่แล้ว หลังจากปรุงให้น้ำมันเดือดแล้วเครื่องแกงมันจะอยู่ด้วยของมันเองนะเพื่อนๆเติมด้วยต้นหอมผักชีที่เราเตรียมไว้นะครับ รอเดือดสัก2 นาทีแล้วก็ตักเสิร์ฟได้นะเพื่อนๆเมนูของต้มยำปลาทูก็มีประมาณนี้นะเพื่อนๆท่านใดที่ ทำไม่เป็น แม่ครัวคนใหม่แล้วว่า วัยรุ่นยุคใหม่ที่ว่า ทำกับข้าวอะไรไม่เป็นก็ดูนะครับดูเมนูง่ายๆที่ครัวเรามีนะครับ อันนี้ก็ครบสูตรบ้างก็ไม่ครบสูตรบ้างก็ประมาณนี้ให้เพื่อนๆลองไปทำดูสุดยอด ของความอร่อยเลยไม่ต้องชิมนะครับ